สวัสดีค่ะใบตองแห้ง On Air ช่วงนี้ไม่มีอะไรฮอตไปเกี่ยวกับสตง.ตอนนี้กลายเป็นจะตั้งเป็นเทพเจ้าแห่งยุค
ครับ
ยุคไหนคะ
ยุค
จะยุค 4.0 ไหม
<laughs> 0.0 หรือเปล่าไม่ทราบนะฮะก็จะเป็น เปาบุญจิ้นหรือจะเป็นกวนอูอะไรแบบนั้นนะฮะ
ดูประหนึ่งว่าจะต้องตรวจสอบเราจะไม่ลักลั่นไม่ว่ารัฐบาลไหน
แต่อย่าลืมว่ากวนอูเนี่ยตายเพราะแบบ ทื่อๆนะฮะ
อย่าไปแช่งเขา อย่าไปแช่งเขาช่วงนี้ออกมาเดินหน้าตรวจสอบ
เปาบุญจิ้นเนี่ยจริงๆเปาบุญจิ้นเนี่ยคนไทยชอบมองว่าเปาบุญจิ้นถูกเนี่ยจริงๆไม่ใช่นะฮะ ระบบเปาบุญจิ้นเนี่ยมันคือระบบที่สอบสวนเองตัดสินเองนะฮะแต่อันนั้นเราชอบเอามามองกับศาล
ค่ะ
แต่สตง.เนี่ยเรื่องตอนนี้ก็คือว่า หลังจากไปผลักดันจนเกิดอภินิหาร ในคดีภาษีหุ้นนะฮะ
ชินขอบ
ชิงคอปเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ไปผลักดันจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยต้องเกิดการประชุมอภินิหาร miracle
เนี่ยทำไมจะชอบพูดคำว่าอภินิหาร
of
ออฟลอ
miracle of law ที่ไม่ใช่ rule of law ก็คือเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยสตง.จะเอาเป็นเอาตายกับสรรพากร
ค่ะ บอกว่าจะ
ก็ไม่ทราบว่าแก้ขวยกันหรือเปล่าก็คือสุดท้ายสตง.ก็มา
หยุดไม่ได้นะ
หยุดไม่ได้จะมาไล่จี้เอา
หยุดไม่ได้ ย้อนหลัง
ทีนี้บอกว่าเอาย้อนหลัง นักการเมืองทั้งสองยุคสมัยเลย
ทั้งคุณอภิสิทธิ์
จะบอกว่าไม่เลือกปฏิบัติละ
คุณยิ่งลักษณ์
ทั้งชุดคุณยิ่งลักษณ์ทั้งคุณชุดคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
จะไปไล่จี้กับภาษี ไล่ธรรมดาไม่พอ
ยังไงคะ
บอกถ้าสรรพากรไม่ทำ
ผิด
สรรพากรผิดอีกแล้วนะสรรพากรซวยอีกแล้ว
ตอนนี้ดูกลายเป็นว่า คือจะบอกว่าสรรพากรไม่ทำงาน ก็ไม่ใช่นะจะบอกว่ามีการบอกว่าจะไปเช็คบินว่าใครเกียร์ว่างด้วยนะ
ครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ยเหมือนกับว่าแน่นอนสรรพากรอาจจะตอบโต้ไปเนี่ยก็ผิดมุมเหมือนกันว่าบอกว่าเฮ้ยก็ปปช.ก็ตรวจแล้วในเอกสารนั้นไม่ได้ร่ำรวยผิดปกติ
ค่ะ
แต่ว่าทีนี้สตง.ก็บอกมันเป็นคนละเรื่องกัน ก็ถูกเป็นคนละเรื่องกันแต่เรามาไล่ดูจริงๆนะฮะผมคิดว่านักการเมืองเนี่ยนะฮะ ตอนที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยนะฮะเขาทำอะไร เขาทำอะไรก็คือที่เขาบอกว่าเขามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมาจากไหน
ค่ะ
บางทีมันก็เป็นแบบว่าเฮ้ยคนที่มันมีหุ้นอยู่นะมีหุ้นอยู่ในตลาดใช่ไหมหรือว่ามันมีที่ดิน
มันก็ไม่แปลกนะที่จะงอกเงยขึ้นมา
มันมีอะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็ไม่แปลกที่มันจะงอกเงยขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันรับเงินอย่างอื่นไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันรับเงินเดือนด้านอื่นไม่ได้แล้วใช่ไหมรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องรับเงินเดือนรัฐมนตรีอย่างเดียว
อืม
ใช่ไหมฮะ
แต่ไอไปงุบยิบนี่ไม่เกี่ยวกันนะ
เงินเดือนเงินประจำตำแหน่งกันละ ไอ้ไปงบที่เขาไม่แจ้งคุณอยู่แล้วไอ้ที่เขาโกงเนี่ยเขาไม่แจ้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ที่มันแจ้งมามันก็คือที่มันเป็นเงินบริสุทธิ์นะมันก็เป็นเงินเดือนส่วนใหญ่รัฐมนตรีนี่ก็คือรัฐมนตรีรับด้านอื่นไม่ได้มันต้องเป็นเงินเดือน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มีเงินเดือนอย่างเดียว
อืม
ส่วนอื่นถ้ามันเป็นเงินหุ้นเงินอะไรต่างๆเนี่ยนะก็คือแบบไอ้นั่นเขาก็จะแบบว่าถ้าเป็นหุ้นในตลาดหุ้นอะไรต่างๆเขาก็จะแบบว่าเขาไม่เสียภาษีอยู่แล้วใช่ไหมฮะคือการปันผลของหุ้นของอะไรต่างๆนี่มันอาจจะมีบ้างอะไรแบบนี้แต่ว่ามูลค่าที่เพิ่มการปันผลของหุ้นมันอาจจะมีเสียภาษีแต่ว่ามูลค่าที่เพิ่มเนี่ยนะมันไม่ทำให้เสียภาษีอยู่แล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้คำถามก็คือว่าทำไมก็เรื่องพวกนี้เขาก็ยื่น สรรพากรทุกปีอยู่แล้วนะฮะคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยสมมติคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น28
อืม ค่ะ
ล้าน
อืม
คำถามก็คือมาจากไหนเนี่ยนะฮะ คุณกรณ์ จาติกวณิชทรัพย์สินเพิ่มขึ้น29 ล้าน
ค่ะ
นะสันนิษฐานเบื้องต้นเนี่ยก็คงจะมาจากมูลค่าหุ้นในเวลาที่เขาทำหน้าที่ เวลาที่เขาแจ้งบัญชี
ไม่แปลกเหมือนกันนะที่จริงแล้วดูแล้วเป็นนักธุรกิจเนี่ยอะไรที่เป็นพวกนี้
แจ้ง คือไม่ผมถามว่าเวลาที่เขาเป็นรัฐมนตรีอยู่เนี่ย
อืม
เขาก็ต้องยื่นบัญชีใช่ไหม
ค่ะ
เขาต้องยื่นภงดเสียภาษีใช่ปะ
ใช่
เงินเดือนเดือนละแสนกว่าบาทอะไรต่างๆเขายื่นเขาควรจะยื่นไปหมดแล้วเขาต้องยื่นไปหมดแล้ว
เอาต้องยื่นอยู่แล้ว ค่ะ
พวกนี้มันไม่ได้แบบว่ามันเป็นอยู่ในรายได้ที่มันไม่ได้แจ้งในรอบปีหรอกส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้นมันจะมีหลุดรอดบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะก็เป็นแบบสรรพากรที่มันตามจี้แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่แบบว่าจะมาไล่จี้ว่าสรรพากรโอ้โหแบบละเลยละเว้นกันแบบนั้นที่
อืม
คือผมก็ไม่ทราบว่าแก้ขวยอะไรกันหรือเปล่านะคือลองไปไล่ดูจริงๆเถอะนะผมคิดว่าหลายๆรายเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าเขาก็ยื่นภงดอยู่แล้วทุกปี
อ่า คือ
ใครคนที่มันเป็นนักการเมืองถึงขนาดนี้มัน่ไม่ยื่นภงดได้ยังไงใช่ไหม
ใช ถูกคือกำลังจะบอกว่าคุณมาเป็นผู้บริหารบ้านเมืองเป็นใหญ่เป็นโตแบบนี้จะมาตีงงว่าแบบโอ๊ยไม่ได้ยื่นภาษีลืมเหมือนประชาชนทั่วไปไม่ได้
คือถ้าเขาซ่อนเนี่ยนะมัน ถ้าเขาซ่อนเนี่ย
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าเขาซุกเนี่ยมันก็จะไม่อยู่ทั้งในบัญชีทรัพย์สินปปชแล้วมันก็จะไม่อยู่ทั้งในภาษีเขาไม่บอก
อย่าไปชี้ช่องอย่าไปชี้โพรงให้กระรอก
คุณไอ้นั้นเขาไม่บอกคุณหรอกไม่ใช่เรื่องของสรรพากรเป็นเรื่องของปปชที่ไปไล่จี้
อ่า
ใช่ไหมฮะทีนี้ผมจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย แต่แน่นอนว่าสตงเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาชิงคะแนนความรู้สึกคนไทยได้เยอะ คนไทยจะรู้โอ้เราอยากได้คนซื่อคนตรงแบบนี้อะไรเนี่ยนี่
อืม ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ใช่นะฮะในมุมหนึ่งแต่เราต้องคำนึงถึงว่า หน้าที่ของสตงในการตรวจสอบเนี่ยเวลาที่เราดูเปรียบเทียบมันก็เหมือนกับเราทำงานบริษัท แล้วสตงเป็นฝ่ายบัญชี
ค่ะ
ฝ่ายบัญชีเนี่ยนะฮะถ้าสตริกมากเนี่ย ทุกบริษัทมันก็จะแบบว่าเป็นเหมือไม้เบื่อไม้เมากับพวกฝ่ายการตลาดอะไรที่เขาจะขายของที่จะพัฒนา
ฝ่ายบัญชีอ่ะเออ
ที่เขาจะอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ฝ่ายบัญชีที่ดีๆเนี่ยเขาจะปรับตัวตาม
อืม
แล้วเขาจะไม่ไปไล่จี้เอาประเภทแบบคล้ายๆว่าคุณทำอย่างนี้ ถ้าฝ่ายบัญชีเนี่ยมันก็ต้องตรวจสอบแค่ว่าทุจริตหรือเปล่าแต่ว่าหมายถึงว่าไอ้การตรวจสอบที่สำคัญแบบว่ามันก็ต้องมีงบที่การยืดหยุ่นอะไรต่างๆที่เขาทำเขาต้องแบบว่าเขาต้องใช้อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าผมรู้สึกว่าสตง.พยายามจะสร้างตัวเองเป็นพระเอก
เป็นเทพเจ้าแห่งยุคเหรอ
นะด้วยการที่แบบคล้ายๆกับว่าเป็นเทพเจ้าด้วยการที่คล้ายๆกับว่า สติ๊กมันให้หมด เราจำได้ใช่ไหมฮะ
ไม่แต่เอาเข้าที่จริงมันก็ไม่แปลกที่จะต้องทำเป็นแบบตรงตรวจสอบ
คือเราอยู่ในยุคที่องค์กรอิสระแข่งกันสร้างผลงาน
เอามันก็ดีไม่ใช่เหรอคะ
จริงๆนะแต่ว่ามันการแข่งกันสร้างผลงานเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าถ้ามันแบบว่า เอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่อย่างเดียวนะฮะสุดโต่งอย่างเดียวเนี่ยมันไปไม่รอด
อืมอ่ะ
มันไปไม่รอดนะ
ค่ะ
คืออย่างที่เราเคยเห็นกันใช่ไหมตอนที่เป็นข่าวเคยเล่ากันอยู่ว่าอย่างตอนวันเด็กจำได้ไหม องค์กรท้องถิ่นก็ร้องโวยวายบอกว่า เฮ้ยเขาทำจัดงานวันเด็กไม่ได้นะ เขาจัดงานวันเด็กไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่าคล้ายๆกับว่าถ้าเขาจัดงานวันเด็กเขาซื้อของแจกเด็กอะไรต่างๆเนี่ยสตง.บอกว่าผิด
ผิด อืม
เอาเงินมา
อืม
ไอ้ที่จ่ายไว้น่ะถือว่าตัวเองควักกระเป๋าเองคือของขวัญรางวัลอะไรต่างๆเนี่ยฮะทำไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
ทำไม่ได้เลยเพราะยังงานวันเด็ก ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ก่อยก่อย
กล่อยใช่ไหมฮะเราจะเห็นหลายๆอย่างว่าสตง.เนี่ยบางทีก็ไปไล่จี้จนกระทั่งเป็นเรื่องเป็นราว จำเรื่องม.วลัยลักษณ์ได้ปะม.วลัยลักษณ์ที่มีนักวิชาการสตง.ฟ้องผู้ว่าสตง.เอง
อืม
เราเคยพูดไปแล้วนะฮะม.วลัยลักษณ์เนี่ย
ค่ะ
ที่นักวิชาการสตง.เนี่ยนะก็แบบว่า ฟ้องผู้ว่าสตง.เองเพราะว่าแบบคล้ายๆกับว่าแบบว่า ตอนแรกไปไล่จี้แล้วก็ผู้ว่าเห็นด้วยตอนหลังมาผู้ว่าเบรกก็บอกว่าผู้ว่าเนี่ยไปตกลงกับนายกสภามหาลัยคือ
ไปเคลียร์เสียไปซะงั้น
คุณวิจิตรศรีสะอ้านอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ไปฟ้อง
อืม
ผู้ว่าเองสุดท้ายโดนย้ายใช่ไหมเขาก็บอกคือสตง.ก็แบบว่าคือมันเหมือนกับอะไรอ่ะ พอเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณแบบคล้ายๆกับว่ามันไม่ปล่อยเลยแล้วก็แบบ ตามแบบมันเหมือนกับอะไรจองกฐินก็อยู่ตลอด <laughs> จองก็อยู่ตลอดเนี่ยหน่วยงานมันทำงานไม่ได้แต่ผมไม่ได้บอกว่าม.วลัยลักษณ์ไม่มีปัญหานะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ล่าสุดก็มีปัญหาแล้ว
เขามีปัญหาภายในอยู่แล้ว
มีปัญหาแต่ว่ามันมีความขัดแย้งแล้วมันก็เหมือนกับว่าพอมันมีความขัดแย้งแล้วมันก็เกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นมา เรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งที่ผมเจ็บรู้สึกเจ็บปวดแทนอยู่เรื่องหนึ่งนะ
โอ้โห
คือหลายปีที่ผ่านมาก็คือว่า เมื่อปี58นะฮะ อันนี้อยากยกให้ดูว่าจริงๆแล้วการตรวจสอบการทำหน้าที่ของสตง.เนี่ยคุณก็ต้องคำนึงถึงความเป็นจริงบ้างนะฮะ
ค่ะ
คือ คุณไพบูลย์อุปสลิงนะฮะนายกอบจ.ภูเก็ต
อืม
โดนม.44 จากการรายงานของสตง.ซึ่งตั้งข้อสังเกตมาตลอดแล้วก็โต้แย้งกับเขามาตลอดนะคือแล้วคุณไพบูลย์นี่ก็โดนเสียชีวิตเป็นมะเร็งนะ
ค่ะ อืม
คาม.44 คาม.44 เลยนะฮะเรื่องใหญ่ที่คุณไพบูลย์โดนก็คือ เรื่องการซื้อโรงพยาบาลของอบจ.เนี่ยแล้วก็มันก็มีเรื่องอื่นๆเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นว่าการลงทุนระบบขนส่งสาธารณะรถสองแถวสีชมพูที่วิ่งในตัวเมืองภูเก็ตมีปัญหาขาดทุนคือคุณทำแล้วขาดทุนไม่ได้นะ คุณทำแล้วขาดทุนมีปัญหานะทั้งที่มันเป็นบริการสาธารณะนะ
อืม
เนี่ยแล้วก็แต่ว่าที่เรื่องใหญ่ก็คือว่าปรับปรุงโรงพยาบาลเขาซื้อโรงพยาบาลเอกชน ไปทำเป็นโรงพยาบาลอบจ.ปรับปรุงเป็นโรงพยาบาลขนาดไม่น้อยกว่า40เตียงแล้วก็ ปรับปรุงด้วยวิธีพิเศษนะ
ตรงนี้แหละ
กล่าวหาว่าเป็นสัญญาเอื้อประโยชน์ให้ผู้รับจ้างได้เข้าทำสัญญาและดำเนินการก่อนทำสัญญาจ้างนะฮะคืออันเนี้ยจริงๆแล้วที่เขาทำเนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหมฮะ
เอื้อประโยชน์
โรงพยาบาลเนี่ยเขาซื้อต่อมันเป็นโครงการที่ต่อมาจากคุณอัญชลีวานิชคู่แข่งกันเองนั่นแหละเป็นนายกอบจ.แล้วเขาชนะแต่เขาก็ยังทำต่อแล้วก็ที่สาเหตุที่มันมาทำเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ อืม
เขาเอาไปทุบนะเอาไปทุบแล้วก็ทุบแล้วก็ทำห้องรวมเพื่อให้เข้าโครงการของสปสช.ได้
ค่ะ อ
โรงพยาบาลภูเก็ตเนี่ยมันเข้าโครงการสปสช.ได้แล้วก็สามารถที่จะแบบว่าเนื่องจากสปสช.เนี่ยเขาขึ้นทะเบียนปีละครั้ง
ืม ค่ะ
คุณไพบูลย์เนี่ยเขาต้องการทำให้ทันทำให้เร็วเขาก็ทุบกำแพงพอทุบกำแพงปุ๊บเนี่ยก็คือแบบรีบจ้างผู้รับเหมารีบอะไรแบบนี้ก็แล้วก็ซัดเลยทุบกำแพงเลยนะปรากฏว่าสตง.มาสอบแล้วบอกว่านะ
อืม มันกลายเป็นว่าไป เออ
ไม่มีความเสียหายนะแต่ คุณไพบูลย์ไม่มีอำนาจ ซื้อเครื่องมือก็ไม่มีอำนาจต้องขออนุญาตกรมการแพทย์ก่อน
อืม
เนี่ยคือหลายเรื่องกลายเป็นว่าทำที่ทำถูกเนี่ยมันผิดระเบียบ
บางทีหลายคน มันผิดระเบียบคือบางทีเนี่ยบอกว่าถ้ารอพูดง่ายๆคือไม่ทันรับประทานอ่ะเขาก็เลยต้องทำไปก่อนแต่ว่าถ้าตามกฎระเบียบอะคุณจะมาทำมันเหมือนกับไปเป็นการเอื้อประโยชน์ก่อนแบบนั้นมันทำไม่ได้มันต้องเป็นไปตามหนึ่งสองสาม
เนี่ย ใช่เนี่ยฮะแล้วคุณไพบูลย์บอกว่าเนี่ยรถโดยสารสาธารณะนะวิ่งในเมืองภูเก็ต30กว่าคันนะฮะ เขารับ10 บาทขาดทุนปีละ10 กว่าล้าน
อืม
สตง.บอกให้เลิก เพราะขาดทุน
แล้วประชาชนได้ประโยชน์ไหมสตงคือมีคนถามสตงไหม
นะ จริงๆเรื่องนี้ถามคนภูเก็ตได้เลยว่าได้ประโยชน์ไหมใช่ไหมฮะคือเสร็จแล้วเนี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ยคือคล้ายๆกับว่า
อ่า
ท้องถิ่นเนี่ยเขาบ่นเรื่องนี้เยอะนะฮะ
ค่ะ
คือคล้ายๆกับว่าไอ้เรื่องที่แบบว่าสตง.เขาไปจี้จับเขาทั้งที่เป็นหลายเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำประโยชน์แน่นอนถ้าคุณไปจี้เรื่องว่าพากันไปเที่ยวไปทัวร์ไปทัศนศึกษาอะไรเนี่ยนะฮะ
ก็ว่าไป
ทำไปเถอะนะฮะทำไปเถอะนะฮะ
เออ
แต่ว่าไอ้เรื่องประเภทแบบที่แบบว่าบางหลายเรื่องที่เขาทำแล้วมันเป็นประโยชน์เนี่ยบางทีมันไม่มีการแยกแยะ
อืม
จริงๆแล้วสำหรับสตง.เนี่ยนะฮะเรื่องที่แบบว่าผมคิดว่าฮามากแล้วก็ขอยืมคำพูดมาใช้เลยนะก็คือ เมื่อปลายเดือนที่แล้วนะฮะเมื่อปลายเดือนที่แล้วเนี่ย ทางรัฐบาลนะโดยคุณไก่อู
มาค่ะเส เสไก่โอ
นะบอกว่ามีการประชุมคสช.นะกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเสนอแก้ไขปัญหาสัญญาการจะทำ e-passport หนังสือเดินทางซึ่งจะหมดสัญญาความจริงมันจะหมดรู้สึกมันจะหมดวันต้นเดือนนะมันหมดไปแล้วอะนะ
ค่ะ
มาถึงตอนนี้เขาหมดไปแล้วแต่เขาตกลงกันก่อนปลายเดือนละปลายเดือนที่แล้วละบอกว่า
นี่ไงบอกให้ต่อสัญญาไปพลางก่อน
จะต้องต่อสัญญาไปทางพลางระหว่างที่เขาจะทำการประมูลใช่ไหมต่อสัญญาบริษัทเดิมแต่ทีนี้
นี่ไง
ไอ้
สตง.
เรื่องดังกล่าวเนี่ยสำนักงานอัยการสูงสุดกับสตงบอกว่าสตงบอกว่าทำไม่ได้สตงต้องเข้ามาตรวจสอบสตงเขาไม่ยอม
ไม่ได้ ค่ะ
แล้วกระทรวงต่างประเทศก็เลยขอ อนุญาตใช้ม.44 เพื่อเบรกสตง ใช่ไหม <laughs> ปรากฏว่า ทางที่ประชุมคสช.ก็เลยให้คุณวิษณุเครืองามไปหารือกับสตงแล้วก็ใช้โค้ดคำพูดหน่อยนะฮะ
คำนี้มา
ถ้าคุณยังยึดอยู่ในกติการะเบียบอย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงความเป็นจริงในโลกมนุษย์ใบนี้ ทุกอย่างไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ <laughs> ซึ่งถ้าสตงยอมก็มีจุดลงตัวถ้ายืนยันว่าไม่ได้ก็ค่อยว่ากันในม.44 คือถ้าคุณยังยึดอยู่ในกติการะเบียบอย่างเดียว โดยไม่คำนึงถึงความเป็นจริงในโลกมนุษย์ใบนี้ <laughs> คือความจริงกติกาเนี่ยนะฮะเขามีไว้ให้สำหรับความเป็นจริงนะแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาที่คุณใช้เนี่ยนะฮะคุณอย่าเป็นนักบัญชีประเภทแบบที่อะไรก็ตัวเองถูกหมดแล้วก็บอกว่าคนอื่นแบบเป๊ะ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 แบบ
มันมีได้ เป๊ะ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 
ปฏิบัติ ที่เขาปฏิบัติแล้วมันไม่ทุจริตที่เขาปฏิบัติแล้วแค่ว่ามันควรจะทำได้อะไรเงี้ยแล้วมันเป็นประโยชน์
มันเป็นประโยชน์สิ่งสำคัญเนี่ยเลย
คำนึงถึงเรื่องที่มันเป็นประโยชน์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อะไรที่มันเป็นประโยชน์เนี่ยคุณต้องเอาเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่ประชาชนมองสตงเนี่ย
ค่ะ
ต้องมองเรื่องนี้ด้วยไอ้สิ่งที่เขาไปไล่จับเนี่ยถ้ามันทุจริตก็ดีแต่ถ้ามันไม่เป็นเรื่องที่ จริงๆมันเป็นเรื่องที่หน่วยงานราชการเขายืดหยุ่นหรือเถอะเขาทำเป็นประโยชน์ว่าจะเป็นท้องถิ่นอะไรกัน
เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีบรรทัดฐานไม่มีมาตรฐานไง
มาตรฐานมันต้องมีสิฮะมาตรฐานมันต้องเอาประโยชน์เรื่องประโยชน์ของผลงานประโยชน์ของการทำงานของประชาชนแต่จริงๆแล้วก็คือไม่ใช่ว่ามาตรฐานนี่ก็คือว่าทำให้สตงรู้ว่ารู้สึกประชาชนรู้สึกว่าสตงเนี่ยโอ้โหดีจังเลยเป็นเทพเจ้า
คุณผู้ชมตัดสินกันเองนะคะว่าตอนนี้เป็นเทพเจ้ายุคไหนอย่างไรสำหรับสตง.ติดตามใบตองแห้ง On Air นะคะไลฟ์ทาง Facebook ได้ตั้งแต่เวลาประมาณ 13:30 น.นะคะแต่สามารถที่จะติดตามทาง Voice TV on TV ได้นะคะในเวลาประมาณ 19:15 น.ถึง 19:30 น.วันนี้เราสองคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ